เออลืมดูเลยจาวาน skin อะไรเนี่ยทีวันเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
Thirty seconds until minions spawn.
อ๋อ ทำไมอะ
I'll give you a head
เอ้ยไม่ถึงได้ไงวะ
princeling.
โอ้รีบดึงไปหน่อย ไซลาด
Minions have spawned.
ทำไมวะถ้าเจอแล้วเป็นไง น่าจะโดนจับ อย่าแม่งแบกเกมอืมอย่างเงี้ย ทุกคนฟาร์มดีไหมเนี่ยให้ เอ ดี เนี่ย แล้วบวกบวกไปเลยดีวะ เอา passive เปล่า อยากได้เลือดขนาดนั้นเลยเหรอ
First blood.
มึงคิดว่าคนที่อยู่แบบ ตั้งแต่ Master ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีหลาย ไอ ดี ไหม แล้วหลาย ไอ ดี ที่ว่านั้นเขาจะอยู่แบบ rank Master ขึ้นไปทั้งหมดไหม อะ ตั้งแต่ไอ้ rank Master ไปมันก็จะเป็นคนแบบ ซ้ำๆมาเดี๋ยวมันก็ไม่เหลือกันไม่กี่คนดิถ้างั้นอะ แล้วที่เหลือก็แบบ ไอดีซ้ำใช่ไหม เฮ้ยจิ้มหนึ่งทีโดนเตะยังไงดี เปาะแปะเปาะแปะ นี่โดนเสือแปะ แปะโดนยกซ้ำ สองซ้ำ จาวานยังไง ตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีตีอีกทีหนึ่ง ตีอีกทีตีอีกทีหนึ่งแปะ อ่ะทำไมถึงไม่ออกของอ่ะ อยู่ ก็ได้ ได้อยู่มั้ง ออกกับชิ้นเดียวไง ก็ออกหนึ่งชิ้นไงที่เหลือก็ damage ไง เดี๋ยวช่วยระฆังเดี๋ยวค่อยออกระฆังได้หรือเปล่าไม่รู้นะ กดให้ทันหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้อูเดียอยู่ข้างหลังจิบหายแล้ว
An ally has been slain. Killing spree.
เออ
Double kill.
ขาดไปสุดๆแล้ว เอ ดีทำดีมาก
Slain an enemy.
อืม ทำไมกูรู้สึกว่ามันจะเป็นภาพที่คุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้ Sion มันจะฟาร์มอย่างเดียวอะ เกมเกมที่ Sion มันจะฟาร์มแม่งอย่างเดียวอะที่มันจะไม่เอาไอ้เหี้ยอะไร <chuckles> อยากทำอะไรมึงทำเลย อ๋อ โอเคโอเค เนี่ยเกมนั้นแบบหลอนจัดอะ Sion ทำอะไรมึงทำเลย กูจะฟาร์ม เออ แอดกลับบ้านไปแล้ว กูได้แอดได้ปะเนี่ย เอ ดี damage กูพอแหละ แอดบาเลีย
An enemy has been slain.
เอทรงมันก็ทรงมันได้อยู่นะ ฟาร์มอะ
An ally has been slain.
เฮ้ย เหี้ย เอ ดีไม่ได้ตี เต้าเลย แต่เสียงในหัวไง แต่เสียงในหัวอะ เบ่งกล้ามสู้มัน
An enemy has been slain.
เออ เบ่งกล้ามสู้กันเลนวนอะ แต่ก็ออกไปแล้ว ย้อนกลับไปไม่ได้ ได้ไหมเปลี่ยนไปอย่างอะไรได้บ้าง อยากอยู่ ของเลือดมีแต่ของแทง เฮ้ยนี่ไม่มี damage นะเนี่ย ไม่มีของ damage เลยนะ Sion ยังมีของ damage อยู่นะเว้ย เฮ้ยแต่มึงไม่มีเลยนะ ไม่มีของ damage เลยนะเว้ยแต่ออนยังมีนะ
An ally has been slain.
เอ ดี เอ ดีทำไม เอ ดีไม่เอา เออ เอ ดี เราจะ
An ally has been slain.
น่าจะเอาไปลาด ไป เฮ้ยทำไมมันแปลกๆ Sion มันก็ไม่ไปหามึงไงแล้วมึงก็ได้ฟาร์มหลังป้อม damage เท่าไหร่เนี่ยร้อยสามสิบกับเท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่ก็ห่างกันเยอะอยู่
An ally has been slain.
ร้อยสี่ Sion ไง
Rampage.
ถ้าเกิดสมมตินะถ้าตามเนื้อเรื่องนะ Sion น่ะที่มันตายไปแล้วเนี่ยจับดาบดาคินจะเป็นไงวะเออใช่ไหม Sion มันคือตายไปแล้วแล้วโดนเรียกขึ้นมาใหม่จากตะเวนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเรือนล่างเยอะจังอะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยไม่ได้เดิน
An enemy has been slain. Double kill.
ไปละ
An enemy has been slain. Dominating.
ก็ไม่นะ
Ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
เวท เยอะ เวทเยอะมาก เวทเยอะมาก เฮ้ยอาร์ทอกที่เลือดสามพันอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยอาร์ทอกเขาขึ้นชีนว่ะ อาร์ทอกเขาจะเล่นอะไรนะ
You are godlike.
ได้ไหม
Turret plating will soon fall.
ไปละ เออโดนดูด ขึ้นชีนออกอะไรอะ อะไรวะ โฟเซนไอบอลเหรอ
Rampage.
ไอ้ ไอ้เหี้ย ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อน เหรอใช่เหรอวะ เหรอวะไม่เคย ไม่เคยเห็น
You have slain an enemy.
กูจะเดินตามมันอย่างนี้แหละ
You have slain an enemy.
เดินตามมันมาอย่างนี้แหละ ไปหาไอดีแล้ว
Unstoppable. Shut down.
ถ้าอาร์ทอกขึ้นทรินิตี้เป็นไงวะ แรงไหมน่าจะแรงอยู่นะ แรง
Your team has destroyed a turret.
แต่อาร์ทอกมันได้ตี เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เออ
Shut down. Enemy double kill.
โอ้ย โดนดูด ระฆังทองอยู่ไหน เออ เนี่ย เนี่ยถ้าขึ้น E ขีบอะ มันตายไปนานแล้ว <chuckles> เหี้ยแพ้แสงในหัว
Your team has destroyed a turret.
แพ้แสงในหัวจัดๆเฮ้ย มาเห็นกู มันดูดอันติกูไปแล้ว เฮ้ย เกมนี้มันจะไม่หลอนใช่ไหม จะไม่หลอน <chuckles> <chuckles> มันจะไม่หลอน เหี้ย
An enemy has been slain.
เอ้ยเอ้ย อ่ากด skill เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
Has been slain.
ผิดพลาดไปเลย
Has slain the enemy. Double kill.
เอ้ย ถ้า
An enemy has been slain. An ally has been slain.
ถ้าออกเวทมันจะแรง เฮ้ยรอดเหรอ ใจหมดเลย อาถอกเวทไหม แรงไหม จะหลอนไปไหมเวทอะ เอ้ยโลมาไม่ทันแย่เลย เอ้ย เลือดไม่ค่อยเด้งเลยอะ เลือดไม่ค่อยเด้งเลย แต่เลือดก็ไม่ค่อยลดด้วย อืม ชิ้นต่อไป โอ้แย่ว่ะ เอาของ damage อะ ก็ยังว่าออกของ damage มันมันไม่ใช่ มันคือความผิด เหี้ยอะไรวะน่ะหนึ่งสาม อ่าตีป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเข้าไป เดินมาอยู่ ไอ้เหี้ยยื้อยื้อจนทีมมันทันอะ <chuckles> ยื้อจนทีมตามมาได้ <chuckles> เหี้ย <chuckles> อืม ไฟหนึ่งสามจนทีมเอาอันธคารได้แล้วเดินขึ้นมาช่วยได้ <chuckles> เกิน
Your team has destroyed
ตายก่อนด้วย สี่
Your team has destroyed an inhibitor.
ไอ้ skill Q ของไอ้เนี่ยถ้ากดพวกเทียแมทอะมันไอ้นี่ไหมมันกระจายไหม
Your team has destroyed a turret.
ใช่
Rampage. An ally has been slain. An ally has been slain.
ไอ้แอดออกตัดเลือดแล้ว
Your team has destroyed a turret. You are legendary.
เลือดเดิมเหมือนเดิม
Ally has been slain.
เลือดเดิมเหมือนเดิม
Double kill.
ไอ้ก็ฟาร์มเฮ้ยคนเดิมปะเนี่ย Sion อะ Sion เฮ้ยเลือดห้าพันสองให้ตายเถอะเกมไฟไฟเป็นนาทีเออนิดเดียว มึงรู้เปล่ากูตายอะแล้วกูเกิดใหม่แล้วกูเดินมาหาเกือบถึงมึงอะมึงตายนานชิบหายโดน damage เท่าไหร่ทำ damage เท่าไหร่อะ
An enemy has been slain.
เนี่ยจะเป็นเกมสุดท้ายที่มันจะได้เล่นอาร์ค บอกเลยมึงไม่น่าเล่นแล้วแหละอาร์ท็อกโดนกูเฉย
Your team has destroyed a turret. You have been slain.
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย Sion ไล่ตี ฮาร์ดสติลทุกคน
Destroyed an inhibitor.
เดินมาตีคนละทีแปะแปะแปะเฮ้ยก็ฟาร์มเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยมันตีมันตีเมลตีกูตีจักรวาลตีทิตนาคนละทีแล้วก็เดินไปตีคีปไอ้เหี้ย เฮ้ย เกิน เอ้ยเอาไงดีวะ เลือดเท่าไหร่เนี่ยห้าพันสอง Sion น่าจะโดนด่ายับเลย ยังโคตรหลอนเลยอาถอกเกมนี้เนี่ย อาถอกเลือดห้าพัน อาถอกเลือดเท่า Sion ที่ฟูลแทง ดาเมจของ เก้า